สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูกันนะว่าภาวะแวดล้อมที่เราจะเจอจะเจอนะคะ ในระยะเวลาอันใกล้นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เรามาดูเป็นแนวทางกัน แล้วก็เจอพลังงานดีๆก็รับไว้นะคะ ก่อนอื่นยายขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์ก็มีความสุขแล้วค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า พลังงานที่เราจะเจอเจอในระยะเวลาอันใกล้นี้จะเป็นอย่างไร พลังงานของความอุดมสมบูรณ์ คุณจะต้องได้พบได้เจอแน่ ตัวคุณนี้จะต้องได้พบได้เจอพลังงานที่อุดมสมบูรณ์ ที่คุณคิดและตั้งใจและทำจะทำอะไรไว้มีโอกาสสำเร็จมาก สูงมากเลย ดวงคุณเป็นถึงราชินีผู้อุดมสมบูรณ์นะคะ งานหรือสิ่งที่คุณคิดและทำไว้จะออกดอกออกผลจะเจริญเติบโตก้าวหน้าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดและทำไว้และคุณวางแผนไว้กำลังจะไปพุ่งไปข้างหน้าทะยานไปข้างหน้านะคะ ความเจริญก้าวหน้าได้ตามมา สิ่งที่หวังไว้นะคะเป็น The World นะคะ การตัดสินใจความหวังของคุณนะคะ เป็น The World เลยค่ะ เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณมากที่คุณจะคว้าสิ่งนั้นไว้ความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความเรื่องส่วนตัวเรื่องงาน เรื่องทุกอย่าง ที่จะทำให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดี คว้าไว้นะคะ คว้าไว้เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้าคือการที่อะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดอยากจะทำให้มัน perfect มันยังไม่ perfect ทุกถึงเราจะได้หรือสำเร็จมาส่วนหนึ่งมันก็ไม่ perfect ฉะนั้นจงวางแผนต่อไปนะคะ วางแผนต่อไปในภาวะอย่างนี้นะคะ เมื่อมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาให้คุณมีความสุขแล้วนะคะ อย่างมีฟงมีแฟนแล้วหรืออะไรแล้วนี้ก็แล้วแต่ก็วางแผนกันต่อไปเพื่อความสุขสมหวังในอนาคตนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยตอนนี้นะคะ ต้องสู้ต่อและวางแผนต่อไปนะคะ เรามาดูกันว่า สิ่งที่จะต้องนี่เลยค่ะ อนาคตต้องสู้ต่อนะคะ สร้างผลงานสร้างสร้างตัวเองสร้าง คือโชว์ให้ทุกอย่างมันเกิดผล นะคะ active ตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด เรื่องครอบครัว เรื่องความรัก เรื่องทุกอย่างนะคะ คุณต้อง active ตัวเองนะคะ ลุยมันต่อไปถึงมันจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ทุกอย่างในโลกนี้ไม่ไม่มีใครได้อะไรมาง่ายๆนะคะ คนที่เขาจะรวยเขาก็ไม่ได้ได้อะไรมาง่ายๆ ฉะนั้นต้องมีทั้งเทคนิคนะคะ มีทั้งช่องทางโอกาสที่จะมองและสู้ต่อไปนะคะ เพื่อให้ได้สุขสมหวังดังที่ตัวเองต้องการ ราชินีนะการที่จะเป็นราชินีนะคะ ก็ต้องมีอะไรที่จะต้องอดทนต่อสู้ดิ้นรนเหมือนกันค่ะ คนที่จะอุดมสมบูรณ์ได้เขาก็มาอยู่ในภาวะอย่างนี้ทั้งนั้นนะคะ ความยุติธรรมเกิดขึ้นเสมอสำหรับคุณนะคะ ขอให้คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมา ขอให้เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ระยะเวลานี้คุณจะมีการเกี่ยวข้องกับเอกสารต่างๆนานานะคะ ขอให้ตรวจทานให้ดีแล้วก็ให้ตรงไปตรงมาอย่าให้เสียเปรียบนะคะ แค่นั้นเองนะ ปัญหามันจะไม่เกิดนะคะ เรามาดูกัน คุณจะได้ครอบครองในสิ่งที่คุณต้องการไม่ว่าเรื่องใดนะคะ คุณจะได้ครอบครองในสิ่งที่คุณคิดและทำไว้กับมือตัวเองนะ สิ่งที่สู้มาอย่างเหนื่อยจะไม่เสียเปล่านะคะ ชีวิตของคุณนะคะ เรามาดูกัน เมื่อเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วต้องมองให้ไกลนะคะ มองมองให้ออกมองวิถีชีวิตวางแผนชีวิตให้ไกลนะคะ วางไป วางแผนชีวิต แม้กระทั่งเรื่องความรักต้องมองให้ไกลๆกันเข้าไว้นะคะ ทุกคน เพราะว่าการสร้างชีวิตการมีคู่ไม่ใช่เรื่องง่าย มีคู่เรื่องง่ายแต่การสร้างครอบครัวเรื่องยากนะคะ เพราะว่าต้องการความรัก ความสามัคคี ความเห็นอกเห็นใจ การสร้างครอบครัวไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เป็นการตัดสินใจของผู้ใดและผู้หนึ่งนะคะ ต้องหันหน้าปรึกษากัน ขอให้มองการไกลนะคะ ทุกคน ไม่ว่าเรื่องงาน เรื่องความรัก เรื่องครอบครัว และความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ บทสรุปทุกอย่างที่คุณสู้มา ไม่สูญเปล่าสำเร็จนะคะ ขอให้ทุกคนหันหน้าเข้าหากันนะคะ ทุกอย่างบนโลกนี้ไม่ได้มีอะไรได้มาง่ายๆสำหรับทุกคนนะคะ นอกจากเฮงนะคะที่จะถูกรางวัลใหญ่และถูกลอตเตอรี่ใหญ่ๆนะคะ ฉะนั้นการใช้ชีวิตของทุกคนต้องมีแบบแผน ต้องวางแผนให้ให้เก่งเหมือนราชินี ราชินีจะเป็นผู้วางแผนที่รอบคอบนะคะ ความสุขสมหวังมีแน่ค่ะ สำหรับคนที่สู้ชีวิตนะคะ ขอให้มองการไกลนะคะ มองช่องทางให้ออกความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเลยค่ะนะคะ ดูแลเอกสารให้รอบคอบนะคะ ความตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา จะปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ ขอให้คุณโชคดีโชคดีนะคะ ขอให้รักตัวเองกันให้มากๆนะคะ แล้วหันหน้าเข้าหาปรึกษากันภายในครอบครัวนะคะ ไม่ว่าพ่อแม่ลูก แฟน ทุกอย่างคนในครอบครัวต้องหันหน้ามาปรึกษาและคุยกันความสุขสมหวังเกิดขึ้นค่ะ ขอให้โชคดีโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตาม ขอบคุณที่เข้ามารับชมยาย สวัสดีค่ะ